เรื่องจริงผ่านจอ
รักชีวิตคิดถึงคิว ในปัจจุบันการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับหลายๆคนแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของวัตถุดิบในการนำมาประกอบอาหาร และความสดสะอาดปลอดภัย เชื่อว่าทุกคนคงต้องการเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งร้านอาหารที่เข้าร่วม Q Restaurant ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ช่วยให้ผู้บริโภคไม่ต้องไปวัดใจหาร้านวัตถุดิบดีๆ แต่เพียงแค่มองหาป้าย Q Restaurant ผู้บริโภคอย่างเราก็มั่นใจได้เลยว่า วัตถุดิบร้านนี้ส่งตรงจากเกษตรกรโดยตรง และสัปดาห์นี้คุณเอฟแม่แอวเมืองเหนือ ก็ต้องไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารพื้นเมืองเหนือแท้ๆ จะเป็นร้านไหนไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอฟธัญนพครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้านมาลองเต๊อะจุดเด่นร้านนี้ก็คืออาหารทุกจานที่เขาเสิร์ฟเขาจะต้องมีผักพื้นเมืองและมีดอกไม้สีสันสดใสประดับตกแต่งอยู่ที่จานครับนอกจากนั้นวัตถุดิบของเขาก็ยังได้มาตรฐานสินค้าเกษตรภายใต้ตราสัญลักษณ์ Q ที่แสดงถึงสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยได้มาตรฐานผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับว่าอาหารของเขาจะเสิร์ฟมาสวยงามเลอค่าและน่าทานขนาดไหนเจ้าของรอเราอยู่ด้านในแล้วครับ คุณผู้ชมครับสาวสวยข้างๆผมครับคุณกัญญพัฒน์ศรีทิเมืองใจหรือว่าคุณน้ำผึ้งเจ้าของร้านมาลองเต๊อะครับสวัสดีครับพี่น้ำผึ้งครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ร้านบรรยากาศดีมากเลยครับพี่แต่ว่าที่ดีกว่าคืออาหารที่อยู่บนโต๊ะอันนี้คือคอนเซปต์ของการเสิร์ฟอาหารที่นี่ถูกไหมฮะ
อาหารมาลองเตอร์เนี่ยจะเป็นอาหารพื้นบ้านเขาเรียกว่าร่วมสมัย
ครับ
แล้วก็เชื่อมโยงเข้าเกี่ยวกับสุขภาพด้วย
จุดเริ่มต้นในการนำเอางานศิลปะเข้ามาผสมผสานกับอาหารเนี่ยนะครับทำยังไงฮะครับ
เราก็รวมเอาในส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่คนต่างจังหวัดมาแล้วต้องทานมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อได้มาเมืองเหนือแล้วนะที่สำคัญเราเป็นอาหารค่อนข้างที่จะเป็นของสดมาแล้วทำปรุงรับประทานเลยทันทีไม่มีการที่จะต้องมานั่งค้างเพราะฉะนั้นคุณค่าทางสารอาหารลูกค้านี่คือได้แบบเต็มๆเลยแล้วไม่ผ่านกระบวนการมาก
มาแล้วต้องทาน ครับผม เต็มที่เลย ครับ
จนเกินไป
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการเป็นไงบ้างครับพี่ผลตอบรับ
มันก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคแล้วก็ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทำให้เรามีความภูมิใจให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย
เอาละครับมาที่เมนูอาหารอันนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
เขาเรียกว่าเมี่ยงส้มโอข้างในก็จะมีขิงมีมะนาวแล้วก็ด้วยเครื่องเคียงของเขาก็จะเป็นกุ้งฝอยเป็นมะพร้าว
ต่อมาครับจานนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นเมนูสกรัมเตอร์หรือข้าวจี่และในส่วนของพวกน้ำพริกเราก็เอาในส่วนของวัตถุดิบจากชุมชนเนี่ยมาแปรรูป
ครับ อ๋อครับผม ถัดมาครับพี่นี่ฮะ
อันนี้เป็นจอผักกาดนะคะ เราใส่ซี่โครงกระดูกอ่อน แล้วเราก็ต้องเคี่ยวเป็นคืนอะเพื่อที่จะให้แบบละลายในปาก
ต่อมาครับนี่ฮะ
ต่อมาค่ะ จานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วลาบ ผสมผสานเอาลาบเมืองคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีในส่วนของซุปน้ำเล้งให้ด้วย
ต่อมาครับนี่อลังการที่สุดเลยคืออะไรฮะอันนี้ชุดอะไรฮะ
นี่เลยอลังการที่สุดคือชุดขันโตกค่ะ ในชุดหลักของเราเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยหมูยอไส้อั่วแหนม ไข่ต้มแล้วก็จะมาด้วยแกงตุนใส่กุ้งฝอยปลาช่อน
อันนี้คือ
ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะ
ครับที่ว่ามาแล้วต้องห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วอันนี้จะได้กินอีกน่าจะเดือนเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าที่นี่จะเน้นตามฤดูกาลที่เราจะต้องหยิบยกเอามาช่วยเขาในการที่จะส่งต่ออาหาร
ครับ ก็เป็นถึงขั้นตอนสำคัญนั่นคือการชิมแล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
ลองได้เลยค่ะ
ครับ
ปึ๊บ ลองดู เข้ากันไหมคะ
พอเคี้ยวไปไปเจอหมูเค็มๆแล้วโดนน้ำพริกเข้าไปอีกโอ้ดีมากเลยครับ
น้ำพริกไปอีก แม่
อันนี้ลงตัวมากๆเลยครับผมขอสักหนึ่งเมนูได้ไหมฮะที่จะแบบเปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปทำทานเองได้ที่บ้าน
ลงตัวใช่ไหมคะ เอาเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยแล้วกันนะ
ครับ
เป็นสกำเตอะเลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับข้างๆผมนะครับเชฟดิวครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูสาธิตวันนี้ขอชื่ออีกทีชื่ออะไรฮะ
เมนูสกัมเตอร์ค่ะข้าวจี่เมืองเหนือ
โอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างฮะ
จะมีไข่ไก่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสกัมเตอร์นะคะ หรือว่าข้าวจี่เราจะอัดมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่นะคะ
ต่อไปฮะ
อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งนะคะตอนที่เราย่างเสร็จจะมีแตงกวาค่ะมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ
ครับ
มีเนยตอนจิวค่ะ มีหมูย่างค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกที่กินคู่นะคะ จะมีน้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกข่าค่ะ ที่ทำขั้นแรกนะคะ เราจะมีซอสเฉพาะของทางร้านนะคะใส่เป็น 1ช้อนค่ะ
ครับ
กับไข่แล้วก็ตีค่ะพอตีไข่เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สแล้วเราจะ warm เตาค่ะ อันนี้เราจะมาใส่เนยนะคะ แล้วเราจะนำข้าวลงไปจี่นะคะ
โอเค
เราจะใช้สีละ2อันนะคะ
อ๋อแล้วทาแบบนี้
ทาบนนี้เลยค่ะ เราจะทาอยู่ประมาณ 3-4 รอบค่ะ ให้ไข่มันติดทั่วแผ่นแล้วเหลืองหอมค่ะ อันนี้เริ่มได้เราจะปิดไฟเลยนะคะ
นี่ต้องดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางร้านนี้ก็คือการจัดเสิร์ฟนะครับ
แล้วอันนี้จะวางด้วยหมูย่างเกลือนะคะหมูนี้จะไปกิ้วกับกระทะค่ะ
ครับ
แล้วก็โรยเกลือมานิดนึงเพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ
อ๋อ ครับผม
ต่อไปนะคะ เราจะวางด้วยแตงกวาสไลด์แผ่นบางๆค่ะ สุดท้ายเราจะโรยด้วยงากับมูสลี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูสกัมเตอร์ค่ะ
โอ้โหดูดีมากเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือคัดสรรมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็วัตถุดิบถือได้ว่าหาซื้อไม่ยากนะครับหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ
ร้านมาลองเต๊อะเป็นร้านอาหารวัตถุดิบที่เลือกใช้สินค้า Q หรือ Q Restaurant ซึ่งอยู่ในระบบตามสอบสินค้าเกษตร หรือเรียกว่า QR Trace on Cloud และตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ DGT Farm
พี่น้ำผึ้งครับวันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆปิดท้ายอยากให้พี่น้ำผึ้งฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ครับว่าจะได้รับประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้รับความมั่นใจในเรื่องของอาหารยังไงบ้างเชิญครับ
ก็ให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าวัตถุดิบเมนูทุกเมนูที่เราเลือกใช้บอกต่อและส่งต่อความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ลูกค้าจะเอาเข้าปากเนี่ยมันปลอดภัยจริงไหม
ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามาที่นี่มากกว่าแค่มาทานอาหารเหมือนมาแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆได้มาดูอะไรที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับบริโภคอาหารใส่ใจสุขภาพเลือกซื้อสินค้าเกษตรพืชปศุสัตว์ประมงที่มีตราสัญลักษณ์ Q แสดงอยู่บนตัวสินค้าซึ่งผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้านั้นมีคุณภาพได้มาตรฐานผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเที่ยวเชียงรายเมื่อไหร่อย่าลืมแวะมาลองเต๊อะนะครับ
สัปดาห์หน้าคุณเอฟจะพาไปร้านที่มีฟาร์มออร์แกนิกอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกว่า 60 ไร่ จะเป็นร้านไหนติดตามกันได้ครับ เรื่องจริงผ่านจอ